มีแต่คนว่าต้องกินสวยเพราะกินยิ้มตลอดยิ้ม
ขาสั้นกะจะก้าวยาวก็ขายาวหลาย
ไม่มีที่เมฆเลยนะครับไม่มีที่เมฆ
ไม่แจกนะ
โอ้ยยังไปกัน พี่บอกไม่เด้อ ทักสาวผิดอะไรนี้ ร้อนไหม ที่ไหนยัง อีกอ่ะ
เออโทษทุกไปเออกรรมการเออจ้ะ
เทศบาลนะครับเลข8ด้วยค่ะ เทศบาลเลข8นะคะ เทศบาลเลข8ครับ
เอาผมมาหน่อยนะ เอาผมบอก
สวย
พูดจากทางก่อนมือ อีสานเที่ยวครับผม
นอนนอนนอนแล้วนี่
แล้วเขาแค่ข้างหลังเขาแค่ต้องเขาบริโภคข้าวโพด
และท่านหัวหน้าส่วน ในจังหวัดสุรินทร์พี่น้องชาวอำเภอสนม พบและสัมผัสการแสดงในเทศกาล สนมเมืองดอกจานประสานใจไหว้ปู่ตา และงานกาชาดอำเภอสนมเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ 3 2 1 ไป
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจ ยึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อ คุ้มค่าอ่อนสอน กันตลอดเข้าวัดทำ อบเอื้อและเกื้อกูล
วันคำเบาละอ่อนซ้อนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตตาม ผู้คนสนมความทุกข์ร่มเป็นไม่ ฟังเสียงดนตรี กีตาร์พาชื่นใจ ตกเย็นเดินหา สาโทอย่างดี หัวแมงกุจี แกล้มดีอย่าบอกใคร ฉีกปลาในหาย ไปหาไก่มาต้มยำสอนเอาแมงละงาม มาต้มยำกับหวกนา เอ๊ะนั่นอะไร มองไป ก็เป็นปลาย่าง เนี่ยมันน่าอร่อยจัง อีเก่ง
รินน้ำเจิงนกฮูกลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือกันดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสานน้ำตา
คนสนมความทุกข์ร่มเป็นไม่ อย่างดี หัวแมงกุจี แกล้มดีอย่าบอกใคร ฉีกปลาในหาย ไปหาไก่มาต้มยำส่งเอาแมงละงาม มาต้มยำกับหวกนา แค่นั้น
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดี ยึดมั่น
ความทุกข์เป็นไม่ ฟังเสียงดนตรี กีตาร์พาชื่นใจ ตกเย็นเดินหา สาโตอย่าง
ก็จะเคลื่อนไป